สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดี วันอาทิตย์ที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะมาพบกับแนวทางฮานอยนะคะฮานอยวันนี้ อ่าฮานอยหลุดบ่อยนะคะช่วงนี้เข้าแค่ตัววิ่งรูดนะคะ เข้าแค่ตัววิ่งรูดนะเมื่อวานก็เข้าแค่ วิ่งรูดห้านะคะห้ากับ อ่าเก้ากับห้ามารอบสุดท้ายนะคะ รอบเฉพาะกิจสี่ห้ารอบ ปกติ ห้าแปดนะคะแล้วก็มารอบสุดท้ายเก้าแปดกับห้าหกนะ อ่ะทีนี้เรามาดูของวันนี้เนาะวันนี้ตัวเด่นแอดให้ ศูนย์ สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์วิ่งรูดสี่กับศูนย์ฟันสี่นะคะฟันสี่ อืม จับวินในตารางก็จะมีสองเก้าเก้าสอง เก้าสี่สี่เก้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า สองสี่สี่สอง สี่ห้าห้าสี่ สองศูนย์ศูนย์สอง เก้าห้าห้าเก้า สองห้าห้าสองนะคะ บนก็จะมีศูนย์ศูนย์สองสอง อืม ส่วนตัวเจาะนะคะตัวเจาะก็จะมีเก้าสองสองเก้า เก้าสี่สี่เก้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า สองสี่สี่สองนะคะ หรือใครจะจับวินในตารางก็ได้นะคะมีตัวเดียวแอดไม่เอามาก็คือเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะ อ่า อ่าตัวที่เขามาบ่อยๆนะคะ ตัวนี้ หรือใครจะเอาจับเอาสามตัวนี้ไปวิ่งรูดกับตัวอื่นก็ได้นะคะเมื่อวานแอดให้ไป แอดให้ตัวเด่นๆไปเก้าห้าศูนย์เนาะ อ่าศูนย์ก็จะมาในตำแหน่งนี้นะคะ ลองเอาสามตัวนี้ไปก็ได้นะคะ แต่ว่าศูนย์ตำแหน่งนี้จะมาบ่อยลองวิ่งรูดศูนย์ดูนะคะวันนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะคะแต่ว่าแอดเน้นนะเน้นวิ่งรูดวิ่งรูดจะเข้าบ่อยกว่านะคะ โอเคค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะ